โดนอีกแล้วครับ ของจริง ของจริง ไม่เบ็ดมันขี้ตะลึงไง โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ดึงนี่เห็นไหมดึงนี่เห็นไหม
อยู่ว่า
นี่ดึงนี่เห็นไหมดูโอ้ดึง โอ้ดึงเนี่ย
เอาไว้
โอ้ดึง โอ้
โอ้
โอ้ดึงดึง
โห
โอ้
เอามันหนวด
โอ้โห
พอหนวดมานิดเดียวเองเนี่ย
โอ้
โอ
ย้
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆนี่ ของแท้ครับเห็นบอกค่อยบอกว่านักยังวะ
พอหนวดมานิดเดียวเองไง
โอ้โห
สุดยอดเลยรถเนี่ย
สุดยอดเลยครับ นะตัวเป็นโล
เออ
แบบนี้โอเคไหม
โอเคโอเค
โอ้สองตัวได้200เลยเนี่ย ได้ตังค์ซื้อหนมแล้ว โอ้ยนี่ครับ สุดยอดครับ โอ้
เหยื่อดีเหยื่อสดด้วยนี่
แจ๋ว โอเคเนาะไปดีเนาะ
โอเคโอเคครับ
โอ้โห
โอ้ยเต็มหน้า
โอ้โห
โอเคครับท่าน
โอ้โหเพื่อนๆ ดูเขาจับ นี่ดูเขาจับครับเขาจับแบบนี้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โหตัวใหญ่มาก ไม่ปล่อยเลยครับผม
พอหนวดมาหน่อยเดียวเองไง
จับแบบไม่ปล่อยเลยครับเพื่อนๆนี่ครับดูเขากิน แดดก็ส่องโอ้โห โอ้โหไซส์สวยครับ โอ้แดดส่อง นี่ครับ นะ
จะเป็นช่องทางทำมาหากินรอบหน้า
โอ้แดดส่อง แบบนี้ดีกว่า นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันเหนียวผมไม่ชอบผมชอบตัวเล็ก
อย่างนี้ของแท้นะครับเพื่อนๆดู
ใช่ไหมฮะ ตัวเล็กเคี้ยวง่ายตัวใหญ่โอ้เหนียวเหนียว
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้น่าจะประมาณครึ่งกิโล วันนี้ได้มา2ตัวแล้วนะครับเสือนอนกินครับผม ของแท้ครับ เสือนอนกินครับ
โลไม่ได้
นี่ครับฮะ โอ้ใหญ่อยู่แบบนี้เลย โอ้อุ้มแบบนี้เลย โอ้ โอ้อุ้มแบบนี้เลยครับ โอ้ สุดยอดครับเดี๋ยวให้ดูเหยื่อ <coughs> นี่นะครับเพื่อนๆ เวลาเราปล่อยเสือนอนกินนะครับอย่างที่ไต่สัญญาลงคลิปไปนะครับส่วนมากถ้าเป็นปลาแดงหมึกจะฉวยดีนะครับว่าเนื้อเขานุ่มนะครับ เราจะเอาโยเสียบนะครับ เสียบตรงหางนะครับทะลุตรงนี้นะครับส่วนมากหมึกเขาจะชอบกัดตรงท้ายทอยนะครับเวลาหมึกเขาจับแล้วเวลาเรากระตุกเอ็นนะครับหนวดเขาก็จะลูดลงมานะครับหนวดก็จะลูดลงมานะครับโดนเงี้ยงเบ็ดนะครับนี่ครับ เขาเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆดู นี่ฮะเอาโอ้เปียกหมดในเก๋ง นี่ครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ หมึกนะครับเซลล์เขานะครับเวลาเขาขึ้นมานะครับเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีครับผม นี่ครับ หมึกหอมครับผม โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ เปลี่ยนสีแล้วครับ นี่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ โอ้ เสือนอนกินครับผม แจ๋วเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม